หมากใดก็ได้
ฮะ
เออ หมากนั่นล่ะ
หมากหุ่งฮอลแลนด์ได้
ฮอลแลนด์กะย่าแหละ ลาวสิกินนี่
เด็กผู้ว่า พ่อครัวบ่อยู่ หาต่อยกินยังมันง่ายๆ
เจ้าว่าน่ะใด เออ เจ้าน่ะพ่อครัวบ่อยู่บ่ ปกติแล้วมีพ่อครัวส่วนตัว เจ้าคือเว้าเสียงแข็งซะ บ่ง้อ เพิ่นคือเว้าคือจะเสียงแข็งๆ สมาเมิดอะไรตายอยากแท้คะ แฮงกะสิกินตำบักหุ่งแนวบ่มีเลือดบ่มียาง เขาเฮ็ดได้สิมีเหื่อมีแฮง
สิได้จ่อย สิได้อ้วน เขาสิกิน เขาสิกินก่อน เขาสิว่า
เขาสิว่าบ่มีเหื่อมีแฮงบ่
แนวกินนี่แหละค่ะ
เป็นอะไรอีน้อย ฮะ
เป็นอีหยัง
ในจิตในใจนะเป็นแนวใด
ไอ้ จะก็มีหัวใจคือเก่า บ่มีผู้ใดจกหัวใจฉันไปง่ายๆดอก
มันเป็นวิววิวบูบูบ้าบ้าบ่
เป็นฉันมันผิดตรงไหน ชีวิตฉันใครกำกับ เป็นฉันใครจะยอมรับบทบาทในความสำคัญ
ยอมใจตัวเองบ่ จากที่ตื่นมาแล้วมีผู้อันทำกับคงกับข้าว มีกุ๊กส่วนโตเฮ็ดให้กินพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นว่าจักสิเฮ็ดหยัง สิตำบักหุ่งกินจ้า นางว่า กี้ว่าสิจ้ำปลาแดก ก็คือสิโพด
ก็ว่าอยากจ้ำปลาแดกอยู่เว้ย แต่ว่าคร้านดังไฟ โซ่
<laughs> บ่ต้องสิแตกซะ คันเอาความคร้านมันแล้วก็บ่ต้องกินเนาะพี่น้อง สมควร
เจ้าคันบ่ได้เฮ็ดกันนะ ถ่ายคลิปแล้วก็บ่ได้เฮ็ดกิน ตั้งหยังไว้แทนก็กินขึ้นไปแล้ว
มีกินก็กิน จำจิบจิบจับจับสองสามคำแล้วก็แล้ว
แม่
อันนี้จะตำบักหุ่งซุ่มแซวนะคะ สามผีนะคะ สามผีซุ่มกัน ฮ้อน ฝนน่ะก็ตกมาบัดใดก็ฮ้อน เอ้าอยู่นี่มันเป็นนำเห็ดปวกบ่ออกนี่มันจังเอ้าอยู่นี่นี่ มันอยู่ยังมันจะบ่ออกมาจักเทื่อ
สิเอาเห็ดปวกออกมาเนาะ
ให้มันได้เย็นได้ย่างแน่
ออกคักนะ
มันเอ้า มันคัดเห็ดปวกบ่ เห็ดบ่ออกนี่พี่น้องเอ้ย มันจังฮ้อนจังเอ้าอยู่นี่นะ โหดโพหมกโมหมกแตง
ตัดด้วยมัน
เอ้า
กับเนี่ยทอดอยู่ป่ะ
หาว่าขี้คร้านดังไฟ
อันนี้เดี๋ยวมึงตักไปสิไปทอดปลา
ก็ได้จ้ะ มาจ้า สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนบ่ายค่ะ วันนี้มาลัดอำลานะคะ มาเพิ่นไปส่งบ่าวเสือมา มาคนเดียวนะจ๊ะ วันนี้นางโอบไม่มาค่ะ นางบอกเหนื่อยพักผ่อนอยากนอนค่ะ ก็เลยมาคนเดียวนะจ๊ะ เดี๋ยวสิตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งนะ สิทอดปลานำ เผ็ดไหมเนี่ย อันนี้อยู่ตามภาษากะเทยนะคะ อยู่ตามภาษากะเทยสาม มาหาเสื้อพร้อม เป็นเรื่องของเรื่องนะพี่น้องเอ้ย เสื้อเมื่อคืนนี่มันบ่เห็น อ้าว คือต่ำลงต่ำลงนั่นน่ะ <coughs> เสื้อแขนยาวใส่มาเมื่อคืนนี่มันตกน้ำบ่เห็น คันตกน้ำมันสิจมบ่พี่น้องเอ้ย มันสิจมลงสระเจ๊อำมาลานี่แหละ เพราะว่าหมวกมันก็ตกเด้ หมวกน่ะมันบ่ได้จม อีน้อย เอาบักเขือๆ ออกมาให้หน่อยเด้อ บักเขือๆ มีบ่ บักเขือๆ น่ะมีอยู่ เอามาให้แน่ ใส่สองอันสองอย่างซะ แต่ว่าตัวนี้มันเข้มนะ ฟ้าเหลืองนี่มันนัว โอ้ย จะแม่นว่าฮ้อนบ่ยาบ่เซานะ โอ้ย หมากนาว มันเน่าเหรอ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกิน โอ้ย มือกะ มาเด้อ มาเด้อ กินปลาเลยได้ ไม่รอแล้วนะ เดี๋ยวกันเลย มาพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งปลาทอดจ้า ทำไมมันต้องมีบ๊วย
จานเนี่ย โอ๊ย ตายแล้ว ตั้งที่เรื่องที่เห็น โอ้ย อิ่มดูอยู่ มากับปะดู
กินอะไร ก็เป็นอะไร
เอา
ข้าวอะไร
กับปิ้งปลา
กินเลย กินข้าวกินน้ำแน่ มากินเป็นหมู่อยู่นี่เด้
หยุดมากเลยกิน กินเลยคือ
แซ่บแซ่บกับบักหุ่งนี่นะ
สวัสดีค่ะ มาเรากินข้าวกันจ้ะ กินข้าวหรือยัง กำลังเฮ็ดหยังน้อจ้า
ฮอดแล้ว นั่งคิดฮอดเจ้าอยู่จ้า
บ่
บ่ บ่
เอาสิได้ตักตกใจ เรียกอายเนอะ
คิดยังไงถึงพูดอย่างนั้นจ้ะ
ของขี้
แต่
คิดได้มึงว่าครัว
เน่าอะ
ฮ้อนเอาไปบอก
กูไปเล่นน้ำ
ไปน้ำตก
ไปงมหาเสือกันนะ ไปงมพ่อได้ 100
แล้วหาใหม่มาเกี่ยวแล้วมั้ง
มันลง
เสือจกเสือเหี้ยก็บ่ฮู้เมื่อ อ่านมันตัวเองนะ มันก็สิจบไว้
จริงๆ มันคือกินกับพากันดื่มนะทุกคน พากันดื่มก็ดื่มไปหลายเนาะ ที่หน่อยเดียว เบียร์ก็ยังบ่หลาย
เบียร์ตั้งแต่เรือเมื่อน่ะ
แต่เมื่อวันก็
โอ้ย มันห่วยเด้อโซ่
แล้วก็
ตัดผมอันสลวยของฉัน มันอยากชวนจะไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย พอดีจะเอาชีวิตไปถิ่มมันฮ้อน ขนาดว่ามันบ่ไหม้มันก็ยังอยากออกมีคน
เออ ป่า
เรื่องบ่แซ่บข้าวน้ำเด้อ เป็ดก็บ่แซ่บ
โย ก็บ่คือปลูกส่วนโตแล้วนะ เฮ็ดหยังก็ได้ ของเฮ็ดพอได้กินเนาะ
สิเช้ากินข้าวพะยามนี่แหละ มันบ่แซ่บบ่นัว
จนสิปาข้าวปาน้ำ เอากับบ่ทันได้พอชั่วโมงซ้ำ
เลยเฮ็ดกินก็บ่แซ่บเลย
ตั้งบ่อยาก
คันสามมื้อไปนี่สิบ่ตายใช่บ่
ตั้งบ่อยาก
กูว่า ใช้อยู่ดอกแล้วฝากยาดมไว้อยู่ เกือบ ว่าจะดมอยู่ เมื่อยม้อยมากก็ได้ ดมตีนไปก่อน
ที่มันบ่ถิ่มถิ่มเกือบว่า
เอาเฮ้ย
เจอกระปาบังนัด
จักกัน
เฮ้ย เจอกระปา เจอกระปาบังนัด อีดาวแล่นลั่น
มาแล่นลั่น มาแล่นเข้าวัดเลย บ่ได้ใส่เกิบ
เจิบเจิบ
นี่กูนี่คำง่ายๆ คือกูนี่
คือแซ่บเลยเนาะ คนเบิ่งเขาก็สิอยากนำนะ เป็นคือแซ่บ
แซ่บ กูสั่นมาแซ่บๆ มึงยังว่าบ่แซ่บ
กูหักบ่อยาก กูหักนี่
งานนี้ก็ไปเข้าไปนั่นอีกแล้ว
กูมาพร้อมกูกินเนอะ กูนั่งแต่เช้ารถ
มันง่าย
หิวบ่
ง่ายกินปิ้งตับนี่เลย
มาน้ำแข็งตัวนี้ มันก็จะ กินตับเด็กน้อย ก็เสียดาย ยำตรงแล้วน่ะแซ่บ แต่คือบ่ได้เอาเข้าตู้มันจนเสีย บางเทื่อเราเฮ็ดยำตรงแซ่บๆ ลงขึ้น
แซ่บอยู่เนาะ
ว่าฉันซีมเข้าไปบาดหนึ่ง ตึ้ง มันเสียแหละ น้ำหมักลายนี่ตาม โอ้ เป๊ปซี่กับหวานเกลือๆ มันดีได้
บ่ได้มากเป๊ปซี่ลาว
มันไม่รสชาติ
มันจะของลาวบ่ใช่
คนลาวกินของลาวใช้ของลาว คือว่านั่นแหละสอง ผลิตอยู่ลาว คนลาวกับตีของลาว หมายความว่าแนวใด
ตีลาว ตีบนน้ำแดงด้วย
น้ำแดงกับของลาว บ่ภาษาไทยอยู่เฮ้ย ใช่เถอะ กินตัวนั้นของไทยหากมีภาษาลาวอยู่เด้ทางลุ่ม คนสาวหายใจ <laughs> พี่น้องเอ้ย ยังม่มดำนาอยู่บ่คะเนี่ย หึ มีเหื่อมีแฮงดำนาอยู่บ่
แบบหัวหางจ้ะ
จ้างหาเงินบ่ได้อึด
ใครอยากมาเฮ็ดก็มาเฮ็ดเด้อ มากิน
เอามาเฮ็ด
บ่มากิน
มันถามเขาว่าบ่ได้มากินอยู่เลย
คันมา คันบ่เอิ้นก็บ่แม่นสิได้กิน
บ่ ก็มีมารยาทอยู่
มีมารยาท
ถ้าเอิ้นกูจังกิน
ถ้าเอิ้นกูจังกิน
ปลาคองนี่ฉันไม่เห็น
น้องหอมหมูแซ่บๆ ก็กินจ้อยกินกว่า
นางกินทั้งข้าวกินทั้งตับไก่ฉัน
มาฮอดเฮือนกูไปกิน
มา มากินบ้าง
เออ มากินแต่ว่าไม่ได้อยาก
กูก็จะอิ่มคือกัน แต่ว่ากินผู้เดียวบ้ามๆ เนาะ กินแล้วเราไปหานอนตีอยู่บ่ ตู้บ่ จะเย็น นอนจนมีห้าค่ำ เมื่อ คลิปกับบ่ถ่าย ลงคลิปพอให้พี่น้องประถามหาซื่อๆ เด้อ มื้อนี้เมื่อพักผ่อนค่ะ แบบนี้พักผ่อน ถ่ายจนเฮ็ดออกกันที่ถ่ายคลิปไป <laughs> จะอยู่ได้บ่บุ เจ้าบ่อยากได้ก็ตายยากก็สิ เอฟซีก็สิว่าแล้วนะ คันเจ้าบ่อยากมีรายได้ เอาเงินเต็มแล้วจ้า สิ้นเดือนแล้วเนาะครับ
เก็บมันจนเหลือแล้วกูนะ
ต้นเฒ่าแล้วนะ
สิ้นเดือน สิ้นเดือนสิพักอยู่
มันจะไปพักอยู่ไส สิลาพักร้อนบ่ จะพักร้อนอยู่เวียงบ่
พักร้อน
ฮะ มันสิลาพักร้อนไปพักร้อนอยู่เวียงบ่บัดนี้ หนีจากท้องทุ่งเข้าไปสู่เวียงวัง อีกคนก็หนีจากวังเวียงมาอยู่บ้านนอก
ไม่เคยคิดจะไป เพราะเมื่อยคิดแล้ว คิดแล้วไม่ได้ไป
ของเรื่องก็เสร็จก็ไม่ได้ไป
เอาไปพักไปเนาะ
มันจะมีโอกาสหลายอยู่อีน้อย หาเงินหาคำหลายๆ จังไป เอากูไปนำแน่ อิ่มไปแล้ว อิ่มไปแล้วเขา วันนี้เราก็อยู่มอมอแม่แม่ภาษาสามผีนะคะ
วันนี้โสดกับสามผี
เอาโสดแล้วเหรอ ถ้าบ่มีผัวมาแล้วแม่นโสดแล้วนะ
ตั้งใจ
สมมุติว่าบ่เห็นผู้ใดผู้หนึ่งแหละแม่นโสดโลด เดี๋ยวกินแล้วผมคือคมเหมือนกัน
เมื่อยหายใจเด้
เป็นแฮงอยู่ได้พี่น้อง เอ้า นะก็ธรรมดา มาเบิ่งหน่อยก็อยากแฮงเติบอยู่นะเฒ่า มึงว่าได
แฮงเลย
มันว่าบ่ได้เป็นหยัง มันว่ากินข้าวก็บ่ค่อยอยาก นอนก็บ่ค่อยหลับ บ่ได้เป็นหยังหรอก โอ๊ย ใหญ่แล้วอีน้อย
เขาแฮงสิดีใจ โอ้ย มันสิตาย
จักสิเว้าประชดไผ
ตายฮะ อยู่ไปนักโลก
เจ้าเหรอวะ มันก็บ่พอนักแล้ว เจ้าก็ 50 ปลายหนึ่ง โลกมันก็แบกไปคนจักว่าจักร้อยร้อยล้านคน สิมานักแต่เจ้าผู้เดียวนี่บ่
มาอยู่กับตายซะเถอะเอ้ย
เฒ่ามันเป็นหยังกว่ามันบ่ได้ปล่อยให้ตัวเองหิวเด้อ มาเขาเพิ่นมันก็กินโลด พี่น้อง ตามคลิปหน้าเด้อจ้า อยู่กันเผากันอยู่ในกับสามผีนี่ค่ะ แล้วสิอยู่มุมฮอดดำนาบ่บุ ผู้ลางคนก็ได้
เข้าไปเถอะนะ